สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ ผ้าถุงผ้าปาเต๊ะนะคะ ตราผู้หญิงนะคะ อันนี้เป็นรุ่นลายเยอะนะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท โปรพิเศษ ห้า ผืน หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สนใจทักแชทไลลีนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ เป็นรุ่นลายเยอะนะคะ เป็นลายใบไม้แล้วก็ดอกไม้ทั้งผืนเลยนะคะ อันนี้ลายทั้งผืนนะคะ สีเขียวนะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร ความยาว สอง เมตรนะคะ เป็นผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ้าตราผู้หญิงนะคะ รัตนาเดวีนะคะ โปรเหมือนกันนะคะ ห้าผืน หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ลายทั้งผืนนะคะ มีใบไม้แล้วก็ดอกไม้นะคะ ด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกันนะคะ ลายเดียวกันนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทแอดไลน์ไลลีนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน สีฟ้านะคะ สีน้ำเงินเล่นด้วยสีฟ้านะคะ ลายทั้งผืนนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะคะ สีไม่ตกนะคะ ผ้าตราผู้หญิงนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทไลลีนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นสีชมพูเข้มนะคะ สีชมพู สีชมพูเข้มสวยนะคะ สีสดนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทนะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ โปรพิเศษ ห้า ผืน หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สีชมพูเข้ม ด้านหน้าและด้านหลังลายเดียวกันนะคะ สีเขียวเข้มนะคะ เขียวเข้มเข้ม สีไม่ตกนะคะ ผ้ายี่ห้อนี้ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ โปรพิเศษนะคะ ห้าผืน หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ